Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม awakenchaosera นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ได้เปิดเซิร์ฟ Global เป็นวันแรก แนวเกมของเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นแนว Turn Based RPG นะครับ ซึ่งในหน้าจอหลักนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีระบบค่อนข้างที่จะเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงด่านลุย dungeon ลง arena ก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบกิลด์ด้วยนะ และสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือกาชาครับ เกมนี้ก็มีอีกเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่สนใจแนวเกม Turn Based RPG อยู่นะครับ ก็สามารถโหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ใครอยาก add มาเป็นเพื่อนชนะก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ JShow ชื่ออยู่บนมุมซ้ายบนนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ฉันก็จะมาบอก tierlist ตัวละครระดับ S บวกกับ S นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะมีหลายตัวเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครคร่าวๆของเกมนี้กันก่อนเลยดีกว่านะ โดยตัวละครในเกมนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งหมด 8 ฝ่ายด้วยกัน โดยแต่ละฝ่ายเนี่ยมันก็จะมีตัวละครที่มีธาตุแตกต่างกันไปด้วยนะครับ โดยเกมนี้นะครับ ระดับของตัวละครนะครับ ก็จะมีระดับตำนาน มหากาพย์ชั้นสูง หายาก แล้วก็ทั่วไปนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามุมซ้ายบนของแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมีธาตุด้วยนะครับ มันก็จะมีธาตุไม้ธาตุน้ำธาตุไฟธาตุมืดธาตุแสงอะไรประมาณนี้นะครับ และตัวละครในระดับตำนานนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเก่งอย่างเดียวเสมอไปนะ บางตัวเนี่ยตัวตำนานยังด้อยกว่าตัวระดับมหากาพย์เลยนะครับ ตัวละครในระดับ S บวกตัวแรกนะครับก็ขอแนะนำแซดลักอยู่ในระดับมหากาพย์นะครับธาตุไม้คุณสมบัติของเขานะครับ เมื่อเอาชนะศัตรูได้เนี่ยจะ reset cooldown ของความสามารถทั้งหมดเลยนะครับ skill พื้นฐานครับสร้าง damage 100%ให้กับศัตรู 1 ตัวนะครับ แล้วก็เพิ่ม speed ให้กับตัวละครนี้ด้วยนะครับ เป็นเวลา 1 turn ซึ่ง speed นั้นนะครับก็จะบวก 30 skill ติดตัวครับ อัตรา critical บวก 30%แล้วก็ความแม่นยำเนี่ยบวก 30 ครับ skill สูงสุดนะครับสร้าง damage 200%ให้กับศัตรู 1 ตัวนะครับ พร้อมกับบวก damage โบนัส ยิ่งศัตรูเหลือน้อยลงเท่าไหร่นะครับ damage โบนัสเนี่ยก็จะยิ่งสูงขึ้นด้วยนะ หากใช้ skill นี้สังหารเป้าหมายได้นะครับ จะมีการโจมตีโบนัสเนี่ยให้กับศัตรูที่มีพลังชีวิตที่ต่ำสุดอีกด้วย ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า damage ค่อนข้างที่จะจัดจ้านเลยทีเดียวครับ แล้วก็เป็นมิตรกับสายฟรีอีกด้วยนะ ตัวที่ 2 ครับแกนเจโลอยู่ในระดับตำนานธาตุไม้นะครับ คุณลักษณะของเขานะครับศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะได้รับ damage จากการติดพิษเพิ่มขึ้น 50% นะครับ ซึ่งจะสร้างความเสียหายตามค่าพลังสูงสุดเมื่อจบแต่ละ turn นะ skill พื้นฐานครับสร้าง damage 80%ให้กับศัตรูแล้วก็ติดพิษด้วยเป็นเวลา 2 turn นะครับ skill พิเศษครับลบเอฟเฟกต์เชิงบวกทั้งหมดจากศัตรูนะครับแล้วก็สร้าง damage 100% จากนั้นเนี่ยจะ heal เลือดตัวเองได้ด้วยนะครับตามจำนวนของศัตรูที่ติดพิษนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าศัตรูเนี่ยติดพิษเยอะเท่าไหร่การรักษาของตัวละครเนี่ยมันก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ skill สูงสุดนะครับสร้าง damage 100% ให้กับศัตรูทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ติดพิษด้วยเป็นเวลา2 turn สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับจะเด่นในเรื่องการทำ damage ด้วยพิษแล้วก็ burn เลือดศัตรูไปเรื่อยๆนะครับแล้วแถมความเสียหายพิษของตัวนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรแรงเลยนะฮะตัวที่3ครับแซนทิสอยู่ในระดับมหากาพย์ธาตุน้ำนะครับคุณลักษณะการโจมตีศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากการติดพิษนั้นนะครับมีโอกาสถึง 50% ที่จะติดพิษเพิ่มเติมเป็นเวลา2 turn นะครับ skill พื้นฐานครับสร้าง damage 80% ให้กับศัตรูแล้วก็ติดพิษด้วยเป็นเวลา2 turn นะฮะ skill พิเศษครับสร้าง damage 150% ให้กับศัตรูนะแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ติดพิษทั้งหมดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับศัตรูตัวอื่นแบบสุ่มนะ skill สูงสุดนะครับสร้าง damage ถึง 120% เลยนะครับให้กับศัตรูทั้งหมดและติดพิษเป็นเวลา2 turn แล้วถ้าเกิดศัตรูที่ติดพิษอยู่แล้วนะครับจะยืดระยะเวลาออกไปอีกนะครับให้กับศัตรูเป็นเวลาอีก1 turn นะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะค่อนข้างเหมือนกับแกนเจโร่เลยนะแต่ตัวเนี้ยจะสร้าง damage พิษได้เยอะกว่านะครับแล้วถ้าใครจะจัดทีมพิษนะครับพลาดไม่ได้เลยกับตัวแซนทิสแล้วก็ตัวแกนเจโร่นะครับถ้าอยู่ด้วยกันพิษจะรุนแรงมากเลยนะครับตัวที่4ครับอาบาดอนอยู่ในระดับตำนานธาตุมืดนะครับคุณลักษณะการโจมตีของเขานะครับจะลด cooldown ทั้งหมด1 turn แล้วก็การโจมตีเนี่ยจะสร้างโบนัส 5% skill พื้นฐานนะครับจะโจมตี4ครั้งให้กับศัตรูแบบสุ่มนะโดยแต่ละครั้งนั้นนะครับจะสร้าง damage ถึง 30% แล้วก็สุ่มค่าพลังลดลงด้วยนะครับเป็นเวลา2 turn สุ่มค่าพลังลดลงตรงนี้นะครับมันก็จะมีป้องกันโจมตี speed อัตรา critical damage critical damage มุ่งเน้นหรือว่าจะต่อต้านนะครับก็แล้วแต่ว่ามันจะสุ่มลดค่าพลังอะไรนั่นเองนะครับ skill พิเศษนะครับสร้าง damage 120% ให้กับศัตรูทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในขณะรักษานะครับความแรงในการรักษาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วยตามจำนวนเอฟเฟกต์เชิงลบที่มีผลกับเป้าหมายนั่นเอง skill สูงสุดของเขานะครับสร้าง damage ถึง 250% เลยนะครับให้กับศัตรูตัวเดียวนะและทำให้เอฟเฟกต์ลดสถิตินะครับมีผลกับเป้าหมายนานขึ้น1 turn ด้วยกันสำหรับตัวนี้นะครับสร้าง damage ดีที่สุดแล้วสำหรับการตีบอสนะครับใครอยากตีบอสแบบแรงๆนะครับต้องไม่พลาดเลยกับอาบาดอนนะครับตัวที่5ครับ Black Horn อยู่ในระดับตำนานธาตุน้ำนะครับคุณลักษณะความสามารถของตัวละครนี้นะครับจะรักษาได้ถึง 8% ด้วยกันของพลังชีวิตสูงสุดนั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าพลังชีวิตยิ่งเยอะเท่าไหร่การ heal ก็จะยิ่งแรงเท่านั้นนะครับ skill พื้นฐานสร้าง damage 80% ให้กับศัตรูนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมีพลังโจมตีลดลงด้วยเป็นเวลา2 turn นะครับ skill พิเศษครับอัญเชิญโทเทมเป็นเวลา3 turn เพื่อที่จะรักษาสมาชิกทั้งหมดในทีม 15%และลบเอฟเฟกต์เชิงลบออก 1 อย่างนะครับเมื่อสิ้นสุดในแต่ละรอบนะ skill สูงสุดครับรักษาสมาชิกในทีมทั้งหมดเลยตามจำนวนพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครตัวนี้นะครับโดยจะใช้รักษาตามเวลานะครับให้กับเป้าหมายเป็นเวลา3 turn ด้วยกันก็คือฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวละครนี้นะครับเมื่อเริ่มในแต่ละ turn นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการ heal มากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มี debuff ที่ดีด้วยนะอย่างเช่นลดพลังโจมตีของศัตรูลงนะและตัวสุดท้ายในระดับ S บวกนะครับนั่นก็คือวิลเลียมอยู่ในระดับมหากาพย์ธาตุน้ำนะครับคุณลักษณะของเขานะครับความสามารถพื้นฐานของสมาชิกในทีมทุกคนเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 40% นะครับหมายความว่า buff skill พื้นฐานนะครับของเพื่อนในทีมเราทุกคนเลยนะครับให้ damage แรงเพิ่มขึ้นเนี่ย 40% skill พื้นฐานนะครับสร้าง damage 50% ให้กับศัตรู1ตัวนะแล้วก็ทำการร่วมโจมตีกับพันธมิตรแบบสุ่มด้วยนะ skill พิเศษครับเมื่อถูกโจมตีนะครับจะตอบโต้โดยใช้ความสามารถพื้นฐานนั่นเองนะครับก็เหมือนกับ Counter Attack อะนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีเพิ่มพลังการป้องกันด้วยนะให้กับเป้าหมายหลักเป็นเวลา3 turn ครับ skill สูงสุดนะครับสร้าง damage 100% ให้กับศัตรูทั้งหมดเลยนะครับและมีโอกาส 80% ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยพลังป้องกันลดลงด้วยเป็นเวลา2 turn ตัวละครตัวนี้นะครับจะโดดเด่นในเรื่องของการโต้กลับศัตรูได้อย่างรวดเร็วนะครับพร้อมกับสร้างพลังป้องกันได้ด้วยนะแล้วก็ buff ทีมเรานะครับให้ damage แรงขึ้นถึง 40% เลยนะคราวนี้เรามาดูตัวละครในระดับ S กันบ้างดีกว่านะครับมันก็จะด้อยกว่าตัวละครในระดับ S บวกอยู่หน่อยเดียวเท่านั้นนะครับตัวแรกนะครับเซียร่าอยู่ในระดับตำนานธาตุน้ำนะครับคุณลักษณะให้เครื่องหมายจิตวิญญาณอาฆาตนะครับสามารถสะสม stack ได้สูงสุดเนี่ย6ชั้นด้วยกันเมื่อเอาชนะศัตรูได้นะ skill พื้นฐานครับสร้าง damage 100% ให้กับศัตรูครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะเป็นเวลา1 turn ด้วยกันนะครับ skill ติดตัวครับสร้าง damage 100% ให้กับศัตรูทั้งหมดเลยนะครับเมื่อพลังชีวิตของศัตรูเนี่ยต่ำกว่า 50% สามารถเปิดใช้งานได้ 1 ครั้งต่อ 2 รอบนะครับหรือว่า 2 turn นั่นเองนะ skill สูงสุดนะครับใช้เครื่องหมายจิตวิญญาณอาฆาตทั้งหมดแล้วก็สร้าง damage ถึง 200% ให้กับศัตรูนะครับการโจมตีในครั้งนี้นะครับจะให้ damage โบนัสบวกไปอีก 20% ต่อการใช้เครื่องหมายจิตวิญญาณอาฆาตต่อครั้งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวนะเพราะว่า damage ของเขาเนี่ยมาจากการซ้อนทับได้สูงสุดถึง 6 ครั้งด้วยกันเลยนะครับแล้วก็สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะตัวที่2ครับฮาครินอยู่ในระดับมหากาพย์ธาตุน้ำนะครับคุณลักษณะของเขานะครับสร้างพลังป้องกันให้กับทุกคนในทีมนะเท่ากับ 80% ของอัตราป้องกันของตัวละครตัวนี้นะครับก็คือถ้าตัวละครตัวนี้มีพลังป้องกันมากเท่าไหร่มันก็จะให้โบนัสป้องกันให้กับทุกคนในทีมเนี่ยมากขึ้นเท่านั้นนะครับ skill พื้นฐานนะครับสร้าง damage 50% ให้กับศัตรูและมีโอกาส 80% นะครับที่จะลด cooldown ของความสามารถขั้นสูงสุดของตัวละครตัวนี้ด้วยเป็นเวลา1 turn นะครับ skill พิเศษนะครับสร้าง damage 100% ให้กับศัตรูแล้วก็มียั่วยุได้ด้วยนะเป็นเวลา1 turn นะครับ damage จะเพิ่มขึ้นตามพลังป้องกันของตัวละครตัวนี้นะครับ skill สูงสุดนะครับสร้าง damage 150% ให้กับศัตรูแล้วก็ heal ให้กับเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับโดยจะซ้อนทับได้สูงสุด 3 ชั้นด้วยกันนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับจะโดดเด่นในเรื่องของการ support เพื่อนในทีมนะครับมีเพิ่มพลังป้องกันให้กับเพื่อนได้ด้วยแล้วก็ heal เพื่อนได้ด้วยนะครับตัวที่3ครับอีฟริน First Doll นะครับคุณลักษณะเพิ่มพลังป้องกันให้กับทุกคนในทีมนะครับเป็นเวลา3รอบในตอนเริ่มการต่อสู้ในแต่ละครั้งนะครับ skill พื้นฐานนะครับสร้าง damage 80% ให้กับศัตรูและลบ1เอฟเฟกเชิงบวกได้ด้วยนะครับ skill พิเศษครับสร้าง damage 100% ให้กับศัตรูและทำให้ศัตรูมีพลังป้องกันลดลงด้วยนะครับเป็นเวลา2 turn ด้วยกัน skill สูงสุดนะครับสร้าง damage 100% ให้กับศัตรูทั้งหมดเลยนะครับและให้โบนัส turn กับพันธมิตรทั้งหมดเลยนะครับในตอนที่สิ้นสุดรอบนั่นเองนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับจะให้ทีมของเราเนี่ยได้รับ turn พิเศษด้วยนะครับแล้วก็ buff พลังป้องกัน buff พลังโจมตีนะครับซึ่ง2อย่างนี้ไม่สามารถลบออกได้ด้วยนะครับตัวที่4ครับคอนเนอร์อยู่ในระดับชั้นสูงนะครับธาตุไฟเป็นตัวละครกรอบฟ้าที่น่าใช้งานมากๆเลยนะครับคุณลักษณะนะครับโจมตีบวก 10% skill พื้นฐานนะครับสร้าง damage 100% ให้กับศัตรูและมีโอกาส 30% นะครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยมีพลังป้องกันลดลงเป็นเวลา1 turn ด้วย skill พิเศษนะครับมอบโล่แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับให้กับสมาชิกในทีมทั้งหมดเลยนะโดยความแข็งแกร่งของโล่นั้นนะครับจะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีของตัวละครนี้นะครับเป็นเวลา2 turn ด้วยกัน skill สูงสุดครับรักษาสมาชิกในทีมทั้งหมดเลยนะครับซึ่งการรักษานี้นะครับจะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีของตัวละครตัวนี้นั่นเองนะหมายความว่ายิ่งพลังโจมตีของตัวละครตัวนี้มากขึ้นเท่าไหร่การรักษามันก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะครับมีดีในเรื่องรักษาเพื่อนได้ด้วยมอบโล่ให้กับทีมได้อีกนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเราได้ด้วยนะครับจัดเป็นตัวละครเกาะฟ้าที่น่าใช้งานอีกตัวหนึ่งเลยนะครับตัวที่5ครับแบรนด์อยู่ในระดับตำนานนะครับธาตุไฟคุณลักษณะนะครับในตอนเริ่มต้น turn นะครับจะมอบโล่ที่มีความแข็งแกร่ง 5% ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครตัวนี้นะให้กับสมาชิกในทีมทั้งหมดเลยนะครับเป็นเวลา1 turn ด้วยกัน skill พื้นฐานครับสร้าง damage 80% ให้กับศัตรู และมีโอกาส 50% ที่จะใช้ยั่วยุเป็นเวลา 1 turn นะครับ skill ติดตัวครับ เมื่อฝั่งเราถูกโจมตีนะครับ มีโอกาสถึง 100% เลยนะครับ ที่จะทำการโต้กลับ โดยการโต้กลับนั้นนะครับ จะสร้าง damage 50% นะ และมีโอกาสอีก 80% ครับ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยมีพลังโจมตีลดลงเป็นเวลา 1 turn นะครับ skill สูงสุดนะครับลบ1เอฟเฟกเชิงลบจากสมาชิกในทีมทั้งหมดเลยนะ และเพิ่มพลังป้องกันและพลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วย เป็นเวลา 2 turn นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ มีความโดดเด่นในเรื่องของ support เพื่อนเป็นหลักเลยนะครับ มีทั้งเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนได้ด้วยนะ แล้วแถม skill ของเขาเนี่ยยังมีการโต้กลับที่รวดเร็วอีกต่างหากนะครับ ตัวที่ 6 ครับ โยลันดาอยู่ในระดับตำนานธาตุไม้นะครับ คุณลักษณะในตอนที่เริ่มต้นของทุกรอบนั้นนะครับ จะให้ผู้พิทักษ์เป็นเวลา1 turn ให้กับฝั่งเราที่มีพลังชีวิตที่ต่ำที่สุด เมื่อมีการเปิดใช้นะครับ หรือลบผู้พิทักษ์เนี่ยจะเข้าสู่ cooldown ใน turn ที่ 4 นะครับ ผู้พิทักษ์ก็คือเมื่อได้รับ damage รุนแรงนะครับ ตัวละครนี้เนี่ยจะไม่ตายนะ และจะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตบางส่วนด้วยนะครับ skill พื้นฐานครับสร้าง damage 80% ให้กับศัตรูและลบ1เอฟเฟกเชิงลบออกไปจากพันธมิตรด้วยนะครับ skill พิเศษครับมอบพลังป้องกันแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับฝั่งเรานะครับเป็นเวลา 2 turn skill สูงสุดครับมอบโล่ให้กับสมาชิกในทีมทั้งหมดเลยนะครับเป็นเวลา 3 turn ความแข็งแกร่งของโล่นั้นนะครับจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนพลังชีวิตที่เสียไปของสมาชิกแต่ละคนนะและโล่นี้นะครับจะเพิ่มพลังต่อต้านการโจมตีแบบ critical นะครับอย่างมากเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับจะโดดเด่นในเรื่องของการสร้างพลังป้องกันให้กับทีมเราทั้งหมดเลยนะครับทำให้ทีมเราถึกขึ้นนั่นเองนะครับตัวที่ 7 ครับมิสเตเซียอยู่ในระดับตำนานธาตุไม้นะครับคุณลักษณะความสามารถของสมาชิกในทีมทุกคนนะครับฟื้นฟู 5% ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์เชิงบวกนะครับ skill พื้นฐานครับสร้าง damage 50% ให้กับศัตรูและมอบโล่นะครับเป็นเวลา 2 turn ด้วยกันให้กับฝั่งเราที่มีพลังชีวิตที่ต่ำที่สุดนะครับซึ่งความแข็งแกร่งของโล่นี้นะครับจะเพิ่มขึ้นตามพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือยิ่งพลังชีวิตตัวนี้มากขึ้นเท่าไหร่นะครับความแข็งแกร่งของโล่ก็จะหนาขึ้นเท่านั้นนะฮะ skill พิเศษครับรักษาฝั่งเราแล้วก็ลบเอฟเฟกต์เชิงลบทั้งหมดนะครับแล้วก็การรักษานะครับจะเพิ่มขึ้นตามพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครตัวนี้นะครับ skill สูงสุดนะครับรักษาฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับและสามารถชุบชีวิตฝั่งเราที่ถูกสังหารทั้งหมดได้ด้วยการรักษานี้นะครับจะเพิ่มขึ้นตามพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครตัวนี้และ cooldown นะครับจะถูกยืดเวลาออกไป2 turn ใน ทุกๆที่มีการชุบชีวิตนั่นเองนะครับความสามารถของเขานะครับจะโดดเด่นในเรื่องของการฮิวก็เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วแถมชุบชีวิตเพื่อนได้อีกต่างหากนะครับตัวที่8ครับโอคาจอมโฉดอยู่ในระดับตำนานธาตุมืดนะครับคุณลักษณะในตอนเริ่มต้นของรอบนะครับจะสร้าง damage เท่ากับ 5% นะครับของพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครตัวนี้ให้กับศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ skill พื้นฐานครับสร้าง damage 50% ให้กับศัตรูซึ่ง damage นี้นะครับจะเพิ่มขึ้นตามพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครตัวนี้นั่นเอง skill พิเศษครับสร้าง damage 100% ให้กับศัตรูและ heal พลังชีวิต 30% ของ damage ที่เราทำได้นะครับและยังให้พลังชีวิตสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็นเวลา2 turn ด้วยนะพลังชีวิตสูงสุดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ 20% นั่นเอง skill สูงสุดนะครับลบเอฟเฟกต์เชิงบวกทั้งหมดออกจากศัตรูนะครับจากนั้นเนี่ยจะสร้าง damage 100% แล้วก็ใบ้ศัตรูได้ด้วยเป็นเวลา2 turn นะครับ damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ damage ส่วนใหญ่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับพลังชีวิตนั่นเองนะครับยิ่งพลังชีวิตมากเท่าไหร่ damage เนี่ยมันก็จะยิ่งรุนแรงเท่านั้นนะครับพูดง่ายๆก็คือตัวนี้เนี่ยเน้นไปเลยเรื่องพลังชีวิตนะครับสามารถเป็นแทงให้กับทีมได้ด้วยนะตัวที่9ครับอิโมเจนอยู่ในระดับตำนานธาตุมืดนะครับคุณลักษณะใช้แสงจันทร์2ครั้งนะครับเมื่อเริ่มต้น turn และทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับไม่สามารถลบแสงจันทร์ออกเมื่อได้รับป้องกันการเจาะเพิ่มขึ้นด้วยสามารถซ้อนทับได้สูงสุด 20 ชั้นนะครับใช้แสงจันทร์นะครับหมายถึงการร่วมโจมตีไปพร้อมกับการโจมตีของพันธมิตรนะครับส่วนการป้องกันการเจาะเพิ่มขึ้นนะครับหมายถึงป้องกันการทะลวง 2% นะครับสามารถซ้อนทับได้สูงสุด 20 ชั้นและไม่สามารถลบออกได้ด้วยนะครับ skill พื้นฐานครับสร้าง damage 100% ให้กับศัตรูนะครับและให้ 1 แสงจันทร์แล้วก็ยังบวก 30% ของ damage ต่อการโจมตีแบบ critical นั่นเองนะครับ skill ติดตัวครับเมื่อฝั่งเราโจมตีนะครับจะทำการร่วมโจมตีโดยจะสร้าง damage เริ่มต้นที่ 30% นะครับซึ่งจะลดลงทุกครั้งเมื่อมีการตีกลับการโจมตีในครั้งนี้นะครับจะต้องใช้แสงจันทร์1ชั้นและเมื่อฝั่งเราโจมตีติด critical นั้นนะครับจะทำการร่วมโจมตีที่สร้าง damage เนี่ยเริ่มต้น 60% ซึ่งจะลดลงทุกครั้งที่มีการตีกลับและในการโจมตีครั้งนี้นะครับจะต้องใช้แสงจันทร์2ชั้นด้วยกัน skill สูงสุดครับใช้2แสงจันทร์ให้กับตัวละครตัวนี้นะครับและลบเอฟเฟกต์เชิงบวก1อย่างจากศัตรูนะจากนั้นเนี่ยจะสร้าง damage 150% ให้กับศัตรูทั้งหมดเลยนะครับซึ่งการลบออกสำเร็จในแต่ละครั้งนั้นน่ะจะต้องใช้2แสงจันทร์เลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับมันจำเป็นที่จะต้องใช้แสงจันทร์ซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ damage มันถึงจะมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ไอแสงจันทร์เนี่ยมันสามารถที่จะร่วมโจมตี กับตัวละครฝั่งเราได้ด้วยนะครับ ตัวที่ 10 ครับ นาทาเลียอยู่ในระดับมหากาพย์ธาตุน้ำนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับสามารถรับได้ฟรีจากจดหมายนั่นเองนะ คุณลักษณะนะครับทุกเอฟเฟกต์เชิงบวกที่ตัวละครนี้มีนะครับ ความสามารถของพวกเขาเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อศัตรูเพิ่ม 1 คนนะครับ และ damage จะเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ skill พื้นฐานครับสร้าง damage 80% ให้กับศัตรู แล้วก็สุ่มค่าพลังเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ ให้กับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นเวลา 1 turn ด้วยกัน ซึ่งสุ่มโจมตีเพิ่มขึ้นนั้นนะครับ มันก็จะสุ่มไม่ว่าจะเป็นป้องกันเพิ่มขึ้น speed เพิ่มขึ้น อัตรา critical เพิ่ม หรือว่า damage critical เพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับ skill ติดตัวนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็พลังป้องกันด้วยนะ เป็นเวลา 2 turn นะครับ ถ้าหากตัวละครนี้เนี่ยมี buff เอฟเฟกเชิงบวกในตอนเริ่มต้น turn skill สูงสุดนะครับสร้าง damage 200%ให้กับศัตรูนะครับ หากศัตรูถูกสังหารแล้วนะครับ cooldown ของ skill นี้จะถูก reset ทันทีนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับมี damage ที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ skill ulti ของเขาเนี่ยเมื่อสังหารศัตรูได้แล้วนะครับ มันจะ reset ทันทีนะครับ แล้วก็ยังมี buff พลังโจมตีกับพลังป้องกันที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับสำหรับตัวละครในระดับ S นะครับ นั่นก็คือ F v i l l a นั่นเองอยู่ในระดับตำนานธาตุไม้นะครับ คุณลักษณะนะครับบวก 1 บันดาลโทสะต่อการโจมตีเข้าเป้าของศัตรูนะ ซึ่งจะสามารถซ้อนทับได้ 4 ชั้นด้วยกันนะครับ แล้วแถมนะครับเปลี่ยนบันดาลโทสะทั้งหมดนะครับเป็นการโจมตีแบบโบนัส โดยจะมีปืนใหญ่คอยสนับสนุนนะครับเมื่อบันดาลโทสะถึงจุดสูงสุดแล้วนั่นเองนะครับ skill พื้นฐานครับสร้าง damage 80%ให้กับศัตรูและมีโอกาส 30% ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยเลือดออกได้ด้วยนะ เป็นเวลา 2 turn หากได้รับผลกระทบนี้นะครับ พลังโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วย และจะมีการโจมตีแบบโบนัส โดยการยิงปืนนั่นเองนะครับ skill พื้นฐานฮะ สร้าง damage 100%ให้กับศัตรู และลบเอฟเฟกต์เชิงบวกออกจากเป้าหมาย หากได้รับผลกระทบนี้นะครับ พลังโจมตีเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น และมีการโจมตีด้วยโบนัส โดยการยิงปืนนั่นเองนะครับ skill สูงสุดสร้าง damage 150%ถึง 200%เลยนะครับ ถือว่าแรงมากนะ ให้กับศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับ และยัง buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยให้กับตัวละครตัวนี้นะครับ เป็นเวลา 3 turn ด้วยกัน ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับ จัดว่าเป็นตัวที่ damage โคตรจะหนักเลยนะครับ โดยในแต่ละ skill นั้นน่ะจะสังเกตได้ว่ามีบวกพลังโจมตีทุก skill เลยนะครับ แล้วก็ยังสร้างความเสียหายแบบโบนัสนะครับ ด้วยปืนใหญ่นั่นเองเนาะ และนี่คือความสามารถของตัวละครในระดับ S บวกกับระดับ S นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็ต้องขอบอกเลยว่าความสามารถมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ บางตัวเนี่ยตีบอสเก่งนะครับ บางตัวลงด่านดี บางตัวเนี่ยสามารถลง PVP ได้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอแนะนำ2แรงนี้ก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดจะทำทุกตัวเลยเนี่ยคาดว่าน่าจะยาวแน่นอนนะครับ และใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมนี้อะไรยังไงนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ฉันก็แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับ ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปละ